สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวแหม่มจะมาปลูกมะเขือค่ะ มะเขือเทศค่ะ มีหลากหลายชนิดเลย นี่ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาปลูกผักกัน นี่ค่ะ มะเขือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาปลูกมะเขือเทศกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคาราด้าเหรอคะ พาเดิน <laughs> เดี๋ยวเรามาปลูกผักกัน นะคะ เดี๋ยวรอให้เข้ามากันอีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะมาปลูกมะเขือตรงนี้ให้ดูนะคะ สวัสดีคุณป้าอานค่ะ สวัสดีคุณตาเต่าด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาปลูกมะเขือตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มกลับกล้องก่อนแป๊บนึง โอเค อากาศที่ญี่ปุ่นตอนนี้กำลังดีค่ะ ไม่ร้อนมากนะคะ สวัสดีคุณบังออนค่ะ สวัสดีคุณพิมพ์นะคะ ปลูกผักยังไงก็ไม่เหมือนแม่แหม่มเหมือนค่ะ เหมือนกันค่ะ <laughs> ลองปลูกดู สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสุรศักดิ์ค่ะ เมืองไทยร้อนมาก ตับแตกแล้ว <laughs> โอเค ไอเนี้ยค่ะ เห็นคานอันนี้ไหม ข้างหน้าเนี้ยแม่แหม่มปลูกถั่วหวานใช่ไหม ส่วนไม้ด้านหลังเนี่ย มันเหลืออยู่ รู้สึกว่ามันเสียพื้นที่นะคะ เราก็เลยจะมาปลูกมะเขือเทศนะคะ เพิ่ม นี่นะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะให้ดูว่าแม่แหม่มใช้ตัวอะไรล็อกนะคะทำนี่เห็นไหมคะ นี่ใช้ตัวล็อกพลาสติกแบบนี้ค่ะ ล็อกไว้โนอาไปโรงเรียนแล้วค่ะ วันนี้โนอากลับบ่าย 2นะคะ เป็นวันแรกนะคะที่โนอากลับบ่าย 2เดี๋ยวแม่แหม่มขอตั้งกล้องดีๆนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่แหม่มจะหว่านปุ๋ยก่อนนะคะ ปุ๋ยที่แม่แหม่มใช้เนี่ยมันเป็นเคมีนะคะ แล้วก็ผสมกับธรรมชาติไม่ใช่เคมี 100% นะคะ หรือเพื่อนจะใช้ปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะ แต่ว่าปุ๋ยตัวเนี้ยของแม่แหม่มเนี่ย มันเหลือตั้งแต่ปีที่แล้วไงก็ต้องใช้ให้มันหมดไปก่อน ส่วนปุ๋ยหมักที่ทำอยู่ในกองสีฟ้าเนี่ยอายุมันยังไม่ได้ที่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามันได้ที่เนี่ย แม่แหม่มก็จะปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ โอเค เราหว่านปุ๋ยไปแล้วหว่านปุ๋ยนะคะ1ตารางเมตรนะคะ จะหว่านอยู่ที่1กำมือของเรานะคะ ประมาณ30กรัมนะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะไปผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ อ๋อแม่แหม่มไม่ได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยค่ะ เนี่ยค่ะมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ได้เคล็ดลับเทคนิคมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเกษตรกรชาวญี่ปุ่น แต่ว่าแม่แหม่มอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย แม่แหม่มถามใครถามคนญี่ปุ่นก็ไม่มีใครรู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลย แม่แหม่มก็เลยอ้าว แล้วตกลง <laughs> มันเป็นสูตรไหนกันแน่เนี่ยก็ไม่ได้ทำนะคะก็ยังใช้ปุ๋ยหมักอยู่ เดี๋ยววันนี้นะคะจะปลูกแบบนอนก้นค่ะ แล้วก็ปลูกแบบนอน <laughs> ไม่ใช่นอนก้น นอนต้นนะคะ เวลาปลูกมะเขือเทศเนี่ยถ้าเราปลูกแบบนอนต้นมะเขือเทศอะค่ะ จะทำให้รากเนี่ยค่ะออกเยอะ รากออกเยอะต้นก็สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มปรับขากล้องนิดนึง อาจจะมีสะเทือนบ้างต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับขากล้องเล็กน้อยนะคะสั่นนิดนึง โอเค ต้นกล้าพันธุ์นะคะเราซื้อมานะคะแล้วเราสามารถเอากิ่งแขนงเนี่ยไปปลูกต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูว่าปลูกแนวนอนนะคะ นอนต้นปลูกยังไง ปลูกห่างกันจะห่างกัน ต้นละประมาณ15เซนค่ะ ดินที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นดินทรายค่ะปลูกง่าย โอเค เวลาเอาต้นกล้าออกจากกระถางเราจะไม่ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ดึงขึ้นไม่ได้ใช้ทำมือแบบนี้ V เป็นตัว V เสียบเข้าไป จึ๊กเนี่ยเสียบเข้าไปจึ๊กคว่ำนี่แล้วก็ค่อยบีบ นี่เขาก็จะออกมาแบบนี้รากจะไม่ช้ำนะคะ แล้วเวลาปลูกนี่ค่ะ ปลูกนอนแบบนี้ เห็นไหมคะปลูกนอนแบบนี้เลย นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวทำแบบนี้ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นแล้วเราก็จับมาพันที่นี่ นี่ค่ะปลูกนอนต้นแบบนี้แล้วรากนะคะรากเขาอาจจะออกตามลำต้นที่เราปลูกนะ พอต้นไม้รากเยอะต้นมันก็สมบูรณ์นะคะมันก็จะหาอาหารได้เยอะค่ะโอเคเดี๋ยวแม่แหม่มจะทำการปลูกทั้งหมดนะคะ อ๋อต้นมะเขือเทศนี่เพาะเร็วมากจริงๆถ้าจะเพาะเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นเต็มเลยค่ะไม่ ประมาณ2 อาทิตย์หน่อยๆนี่ก็ได้แล้วค่ะ มีสีเหลืองด้วยค่ะโนอาไปโรงเรียนค่ะกับบ่ายสองคือ ร้านเกษตรที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีต้นกล้าผักใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาให้เราได้ทดลองปลูกนะคะแต่ส่วนที่จะซื้อมาเป็นถุงแล้วเพาะก็ แม่แหม่มไม่ค่อยจะเพาะเองเท่าไหร่เพราะว่าถุงหนึ่งนี่มันเยอะมากแล้วเราอยากปลูกหลายชนิดนะคะ ไม่อยากปลูกชนิดเดียวอยากปลูกหลายๆชนิดเพราะว่าเราก็ซื้อมาชนิดละ1ต้นพอเขาออกกิ่งแขนงใช่ไหมคะเราก็ขยายพันธุ์ต่อจากนี้ได้เลย นี่ค่ะ แม่แหม่มปลูกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกแบบง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวจะขุดดินกบเขาให้พรุนกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวรากจะลอยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีปลูกมะเขือเทศแบบนอนต้น มะเขือเทศนะคะ มักจะติดโรคเวลาที่ฝนตกนะคะ เวลาฝนตกเนี่ยจะเป็นโรคเหี่ยวใบด่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มเข้าหน้าฝนต้องเอาผ้าพลาสติกใสคลุมนะคะ เพื่อป้องกันโรคจากฝนค่ะ แล้วก็แม่แหม่มจะไม่ค่อยนิยมปลูกมะเขือเทศแบบลูกใหญ่นะคะ เพราะว่ามะเขือเทศแบบลูกใหญ่เนี่ย ถ้าโดนฝนปุ๊บ ลูกที่กำลังจะแดงเนี่ยนะคะ ก็จะแตกทันทีเลยเสียหาย มะเขือเทศลูกเล็ก จะทนฝนกว่ามะเขือเทศลูกใหญ่ค่ะนะคะ แล้วก็ลูกเล็กเนี่ยมันก็ทานง่ายด้วยนะคะ ลูกมันน้อยใช่ไหมจะหั่นใส่สลัดทำอะไรมันก็ทานง่ายเลยแม่แหม่มก็เลือกที่จะปลูกมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ โอเค ปลูกมะเขือเทศให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมสวนนิดหน่อยว่าตอนนี้แม่แหม่มปลูกอะไรไปบ้าง อันนี้ก็คือลาดิชนะคะ ลาดิชนะคะ อันนี้แปลงที่2แล้ว ส่วนอันนี้ที่กำลังงอกอยู่นี่ก็คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมที่หว่านจากเมล็ดค่ะ ก็กำลังงอกแล้ว ส่วนลาดิสอันนี้ที่ปลูกตอนตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยใช่ไหมคะ ตอนนี้เก็บกินได้แล้วนะ นี่ค่ะ ลาดิสที่ปลูกตอนกลับจากไทย นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยค่ะ ลาดิสหัวเล็กๆเนี่ย อายุประมาณ 20 วัน ก็กินได้แล้วนะคะ นี่ค่ะหัวน้อย เอาไปใส่สลัดค่ะ ก็เดี๋ยวแม่แหม่มรออีกสัก 3-4 วันนะคะ มันจะผลใหญ่กว่านี้ แล้วก็จะให้ดูนี่ค่ะ คะน้า นี่ค่ะ ปลูกผักแบบนี้เราไม่ต้องฉีดยา เพราะว่าเราคุมเน็ตกันแมลงไว้แล้วนะคะ เราคุมเน็ตแบบนี้แมลงก็เข้าไปไข่ไม่ได้นะคะ เราก็ไม่ต้องฉีดยาค่ะ นี่ค่ะ แม่แหม่มคุมเน็ตกันแมลงไว้หมดแล้วค่ะ แม่แหม่มก็จะไม่มีหนอนไปรบกวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกะหล่ำค่ะ กะหล่ำปี บรอกโคลีอยู่ในนี้นะคะ บรอกโคลีก็มีหลายอย่าง อันนี้หัวไชเท้านะคะ ลาดิสก็รสชาติก็คล้ายๆหัวไชเท้าค่ะ ทานสดเป็นสลัดได้หรือว่าจะดองสามรสก็ได้ อันนี้คือแครอทสีต่างๆนะคะ แม่แหม่มปลูกหลายสีมากเลย สีเหลือง สีส้ม สีม่วง <laughs> เนี่ยค่ะงอกแล้ว แล้วนี่ก็เป็น สลัดผักรวมของแม่แหม่มนะคะ นี่ค่ะ เราอยากจะกินอะไรเราก็เนี่ยมาตัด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 ไปเราก็จะได้สลัดผักรวมสีสวยๆแบบนี้ค่ะ โอเค <sighs> อันนี้ก็ปลูกเป็นผักขมนะคะ อันนี้ที่คุมไว้เพราะว่าเพิ่มความอุ่นให้นะคะ เขาจะได้แบบว่าแตก งอกเร็วๆขึ้นเนี่ยค่ะ ผักมันจะงอกด้วยอุณหภูมิที่ประมาณ 14 องศา โอเค นั้นเดี๋ยววันนี้แม่แหม่มไลฟ์สดเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไม่ปลูกกะเพราค่ะ ช่วงนี้ยังหนาวอยู่นะคะ ต้นกะเพราเนี่ยจะอ่อนไหวกับอากาศที่เปลี่ยนไป สมมติว่าวันนี้หนาว จัดแล้วเดี๋ยวมากลางวันร้อนจัด อากาศที่แตกต่างกันเกินไปเนี่ย มันจะทำให้กะเพราต้นไอตัวเล็กเนี่ย ตายง่ายค่ะ กะเพรานี่เดี๋ยวไว้ปลูกสักกลางเดือน 5นะคะ ตอนนี้ยังไม่ปลูกค่ะ โอเค แม่แหม่มไปก่อนแล้วนะคะ เริ่มอากาศร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปเตรียมทำอาหารที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเคล็ดลับการปลูกผักชีด้วยค่ะ ผักชีเนี่ยเมล็ดมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมคะ เราเอามาบุใช้มือคลึงหรืออะไรคลึงก็ได้ ให้มันแตกเป็น2ซี่นะคะ แตกเป็น2ส่วนนะคะ เสร็จปุ๊บเราไปแช่น้ำ1คืนนะคะ แช่น้ำ1คืน หรือเราจะใช้กระดาษเช็ดชู่เปียกห่อให้เขางอกก่อนก็ได้นะ แล้วเวลาปลูกเนี่ย ปลูกลึกลงไปในดินแค่1เซนเท่านั้นนะคะ แค่1เซน แล้วเราเอาไม้บรรทัดเนี่ยทำเป็นร่องเลย ทำเป็นร่อง แล้วเราก็หยอดห่างต้นละ1เซนนะ ถ้าปลูกในกระถางนะคะ ใช้กระถางสูงประมาณ20เซนนะคะ ความสูง20เซนนะ ใส่ดินให้ถึงขอบเกือบขอบข้างบนเลย แล้วเราก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะคะ เพราะว่าเขาจะได้งอกเท่ากันสูงเท่ากันรับแดดเท่ากันนะคะ จะทำให้ต้นสมบูรณ์ แล้วก็ค่อยๆกบ ช่วงแรกเนี่ยรดน้ำแค่ครั้งเดียวนะคะ รดน้ำแค่ครั้งเดียว จนกว่าเขาจะงอก ถ้าดินแห้งค่อยรดเพิ่มนิดหน่อย เพราะว่าถ้าไปรดน้ำมากนะคะ ผักชีจะเน่าแล้วไม่งอกค่ะ รดน้ำด้วยความนุ่มความเบานะคะ คือแบบว่า ยังไงอะฝักบัว อีตรงฝักบัวเนี่ย มันจะมีคว่ำกับหงายใช่ไหม ถ้าเราคว่ำเรารดน้ำเนี่ย น้ำที่ออกจากฝักบัวเนี่ยจะแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหงายฝักบัวขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยเทน้ำมันจะอ่อนนุ่มนะ ทำให้เม็ดเนี่ยไม่กระเด็นออกไปไหนนะคะ แค่นี้เองค่ะ ผักชีนะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้แล้วกันค่ะ ทำคลิปแบบใหม่ให้นะกัน โอเค วันนี้แม่แหม่มเหมือนแบบว่า <coughs> เหมือนจะเจ็บคออีกแล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนตัวจะร้อนๆ เดี๋ยวไปหาชากินที่บ้านแล้วค่ะ แม่แหม่มไปก่อนนะคะ ก็ถ้ามีข้อสงสัย อยากจะถามอะไร อยากจะให้แม่แหม่มปลูกอะไร คอมเมนต์บอกไว้นะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มไปก่อนค่ะ แม่แหม่มไปก่อนแล้วนะคะ แม่แหม่มก็ เดี๋ยวไปทำอาหารต่อค่ะ